มีน้ำที่ผ่านจากการกรองแล้วนะครับ เอามาทำเป็นน้ำใช้นะครับผม อ่าให้ดูสภาพน้ำกันกันครับ ดูความใสอย่าง Full เอช ดี อ่าโอเคครับ สวัสดีครับ จากเพจเครื่องกรองน้ำ PS.group นะครับ วันนี้ ก็เป็นการท้าพิสูจน์อีกหนึ่งงานนะครับผม วันนี้พามากันที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้คือโรงเห็ดนะครับผม โรงเพาะเห็ดนะฮะ ปัญหาของลูกค้าคือน้ำผิวดินนะครับ สภาพแบบนี้นะครับเดี๋ยวพาให้ดู อันนี้คือ น้ำผิวดินนะครับครับ อันนี้คือสภาพน้ำนะครับ ที่เราจะทำการกรองให้ลูกค้านะครับผม ดูนะครับ มีความขาวขุ่นนะฮะตัวนี้จะใช้น้ำ ตัวนี้นะครับ ไปทำการกรองเพื่อทำเป็นน้ำใช้ให้ลูกค้านะครับผม ขอดู ตรงนี้ครับไกลๆตรงนู้นนะครับ คือห้องน้ำที่จะทำการกรองแล้วเราไปทำเป็นน้ำใช้ให้ลูกค้านะครับผมอันนี้คือ จุดบ้านพักนะครับผม แต่เดี๋ยวเราจะทำการ กรองนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูระบบกันก่อนนะครับผม ครับนี่คือระบบกรองทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ก่อนนะครับผม อ่ะ ตัวเดิมเลยครับ ตัวนี้ถังดักตะกอนนะครับผม ตัวเติมนะครับ เติมคลอรีนเติมสารส้มนะครับผม นี่คือถัง อันนี้คือชุดกรอง ช่างบอมนี่นะครับพาชุดกรองหน่อย นี่คือชุดกรองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกครับ จุดที่จ่ายน้ำนะครับ ดูความใสของน้ำนิดนึง
ในห้องน้ำเลยนะ
หน้าก๊อกนี่เลยครับ ตรงนี้เลยครับ ใกล้ๆนี่เลย เปิดเลยครับผม อ่ะ นี่น้ำที่ผ่านจากการกรองแล้วนะครับ เอามาทำเป็นน้ำใช้นะครับผม อ่า ให้ดูสภาพน้ำกันกันครับ ดูความใสอย่าง Full เอช ดี อ่า โอเคครับ